สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนู ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมโดยประมาณ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะพูดถึงดาวประจำราศีแล้วก็ดาววันเกิดของพวกคุณทั้งเจ็ดวัน โดยเฉพาะนะคะ ดาววันเกิดที่จะเป็นพระเอกของคลิปนี้ ซึ่งมีความสำคัญนะคะ ไม่แพ้ดาวประจำราศีเลย แล้วก็เป็นสิ่งที่จะใช้บ่งบอกความแตกต่างระหว่างพวกคุณแต่ละคน นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะ ที่คนลัคนาราศีเดียวกัน ไม่จำเป็นนะคะ ที่คุณจะต้องมีลักษณะนิสัยที่เหมือนกันเสมอไป ไหนจะเรื่องของเดือนเกิดนะคะ ที่มีทั้งข้างขึ้นข้างแรม ไหนจะเป็นเรื่องของปีเกิดนะคะ นักกษัตริย์ประจำปีก็แตกต่างกัน ไม่ต้องอะไรมากค่ะ ฝาแฝดนะคะ ที่เกิดห่างกันเพียงแค่นาทีเดียว ชีวิตก็ยังแตกต่างกันเลย ทั้งนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับนักพยากรณ์แต่ละคนด้วยค่ะ ที่จะเอาแต่ละส่วนนะคะ มาผสมผสานกัน ให้การตีความออกมาเป็นรูปแบบเฉพาะของตัวเองสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสามส่วนค่ะ ช่วงแรกนะคะ จะให้คุณหาดาววันเกิดที่แท้จริงของตัวเองก่อน โดยเฉพาะคนที่เกิดก่อน หกนาฬิกา ช่วงที่สองนะคะ เราจะใช้ตารางทักษา เพื่อให้คุณทราบดาวที่เป็นกาลกินีในพื้นดวงกำเนิดของตัวเองค่ะ เนื้อหาตรงนี้นะคะ จะทำให้คุณรู้ว่าวันใดที่ไม่เหมาะที่คุณจะนำไปใช้ทำการมงคลต่างๆ ตรงนี้ถือว่าเป็นเนื้อหาเพิ่มเติมนะคะ จากที่เคยทำไปก่อนหน้านี้เรื่องที่เกี่ยวกับทักษา และช่วงที่สาม เราจะพยากรณ์ดาววันเกิดค่ะ ทั้งเจ็ดวัน เฉพาะที่ทักษาจรเป็นกาลกินี ให้สอดคล้องกับดาวจรที่อยู่ในจักรราศีณปัจจุบัน การตีความนี้นะคะ มีผลไปถึงวันเกิดของพวกคุณนะคะ สำหรับดาวบางดวงเท่านั้น สำหรับคนที่ไม่ทราบทักษาจรของตัวเองนะคะ ตรงนี้คุณสามารถฟังเป็นความรู้เป็นแนวทางได้ค่ะ คุณลองเอาไปใช้สังเกตทิศทางที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตก็ได้นะคะ เพราะว่าช่วงที่สามนี้นะคะ การพยากรณ์จะเป็นการตีกรอบนะคะ หาจุดที่คุณจะต้องระวังให้แคบลงค่ะ เวลาที่คุณไปฟังการพยากรณ์ในแต่ละเดือนนะคะ คุณสามารถเอาจุดที่จะต้องระวังนี้ไปปรับใช้กับดาวจรในช่วงนั้นๆได้เลย โดยเฉพาะนะคะ ถ้าคุณทราบทักษาจรของตัวเองก็จะเป็นประโยชน์มาก เรามาเริ่มเข้าสู่เนื้อหาแรกกันเลยนะคะ ตรงนี้จะขอเกริ่นสักนิดนึงค่ะ ให้กับผู้ฟังใหม่ ในทางโหราศาสตร์นะคะ เราจะใช้ หกนาฬิกาเป็นการขึ้นวันใหม่ ตามตัวอย่างนี้นะคะ เขาเกิดวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าดูจากปฏิทินทั่วไปนะคะก็คือวันพฤหัส แต่เนื่องจากเวลาเกิดตีสามห้าสิบนาทียังไม่ถึงหกนาฬิกานะคะ หรือว่าเกิดก่อนหกโมงเช้านั่นเอง ในทางโหราศาสตร์ก็ถือว่าดาววันเกิดของคนคนนี้ก็คือดาวพุธ เราทำความเข้าใจตรงนี้กันก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาที่ละเอียดมากขึ้น พอคุณทราบดาววันเกิดที่ถูกต้องของตัวเองกันแล้วนะคะ ก็มาเทียบดูจากตารางนี้ค่ะ ซ้ายมือสุดนะคะ ก็คือวันเกิดของพวกคุณแต่ละคน เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะไล่ลงมาจนถึงวันเสาร์ และขวามือสุดดาวที่ตกอยู่ในช่องของกาลกินี ที่ตัวหนังสือสีแดงนะคะ ดาวเหล่านั้นก็คือตัวแทนของวันนั้นๆด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะกำลังจะบอกให้คุณทราบว่า วันที่ไม่เหมาะที่จะใช้ทำการมงคลสำหรับคนที่เกิดในแต่ละวัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ลัคนาราศีใดนะคะ ใช้หลักการเดียวกันนี้หมดค่ะ เริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์ ดาวที่เป็นกาลกินีของคุณก็คือดาวศุกร์ วันที่ไม่เหมาะทำการมงคลก็คือวันศุกร์เช่นกัน คนที่เกิดวันจันทร์ ดาวที่เป็นกาลกินีคือดาวอาทิตย์ วันที่ไม่เหมาะทำการมงคลก็คือวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอังคาร ดาวที่เป็นกาลกินีคือดาวจันทร์ วันที่ไม่เหมาะทำการมงคลก็คือวันจันทร์ คนที่เกิดวันพุธ ดาวที่เป็นกาลกินีคือดาวอังคาร วันที่ไม่เหมาะทำการมงคลก็คือวันอังคาร คนที่เกิดวันพฤหัส ดาวที่เป็นกาลกินีก็คือดาวเสาร์ วันที่ไม่เหมาะทำการมงคลก็คือวันเสาร์ คนที่เกิดวันศุกร์ ดาวที่เป็นกาลกินีคือพระราหู วันที่ไม่เหมาะทำการมงคลของคุณไม่มีนะคะ เพราะว่าหลักการของช่องนี้เราจะไม่ใช้พระราหูมาแทนคนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับวันพุธ ไม่ว่าคุณจะเกิดพุธกลางวันหรือว่าพุธกลางคืนนะคะ ช่องนี้ก็คือดาวพุธเท่านั้นค่ะ ตรงนี้นะคะก็เลยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับพระราหู เป็นเพียงแค่กาลกินีอย่างเดียวนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ และสุดท้ายคนที่เกิดวันเสาร์ ดาวที่เป็นกาลกินีของคุณก็คือดาวพุธ วันที่ไม่เหมาะทำการมงคลก็คือวันพุธ ครบแล้วนะคะทั้งเจ็ดวัน สรุปเนื้อหาสำคัญตรงนี้นะคะอยู่ที่ว่า ไม่ควรที่จะทำการมงคลใดๆในวันที่เป็นกาลกินีกับดาววันเกิดของตัวเอง โดยเฉพาะนะคะเป็นงานที่คุณเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของงาน เช่นว่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เปิดกิจการห้างร้านนะคะ งานแต่งงานของคุณหรือว่าถอยรถใหม่ป้ายแดง หรือว่าการลาสิกขาบทนะคะ บวชเนี่ยบวชวันไหนก็ได้นะคะ ตามที่คุณสะดวก แต่ว่าการลาสิกขาบทมีความสำคัญมากนะคะ ตรงนี้คุณควรจะต้องปรึกษาครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ในการหาฤกษ์หายาม และทั้งหมดที่เราพูดมานี้นะคะ คุณสามารถใช้วิจารณญาณและก็ความเหมาะสมความสะดวกของพวกคุณได้เลยค่ะ สิ่งที่เราพูดมานี้นะคะเป็นหลักการทางโหราศาสตร์ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงวันที่เป็นกาลกินีกับดาววันเกิดของตัวเอง และโดยเฉพาะวันอังคารนะคะ ตรงนี้เพิ่มเติมให้ค่ะ เป็นวันที่ไม่ควรใช้ทำการมงคลใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเกิดวันไหนก็ตาม ส่วนใหญ่นะคะ เขาจะไม่ใช้วันอังคารทำการมงคลกันค่ะ เราจะไม่ลงรายละเอียดไปมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าค่อนข้างมีความซับซ้อนแล้วก็เป็นข้อมูลเชิงลึกค่ะ ให้คุณทราบตรงนี้เพิ่มเติมตรงที่ว่า วันเกิดกับทักษานะคะ ก็มีความเชื่อมโยงกันในรูปแบบนี้ด้วย คลิปนี้นะคะ เราจะเน้นเฉพาะวันที่คุณควรหลีกเลี่ยงเป็นหลักค่ะ ส่วนวันที่ควรทำการมงคล เราไม่อยากให้คุณไปซีเรียสมากนะคะ วันที่คุณสะดวกก็ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีสำหรับคุณเหมือนกันค่ะ สำหรับคนที่เขาเป็นสายมูจริงๆนะคะ ก็จะต้องมีที่ปรึกษาหาฤกษ์หายามกันไป ค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อนในการอธิบายพอสมควรค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นความรู้เบื้องต้น ให้คุณทราบเฉพาะวันที่ควรหลีกเลี่ยงไว้ก่อน และอย่างภาพที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือตำแหน่งของดาวที่ได้มาตรฐานที่ดีค่ะ ลัคนาราศีธนู เราก็จะยกเอาดาวพฤหัสนะคะ ดาวประจำราศีของพวกคุณขึ้นมา ให้คุณรู้จักเขามากขึ้น ทุกตำแหน่งที่คุณเห็นอยู่นี้จะมีความแข็งแกร่งที่แตกต่างกันค่ะ ดีที่สุดนะคะ ก็คือเป็นเกษตรที่อยู่ในราศีธนูเองแล้วก็ราศีมีน เพราะถือว่าอยู่ในภพเรือนของตัวเอง ถูกจัดให้เป็นดาวประจำราศีของพวกคุณนะคะ คนที่รู้ดาวในพื้นดวงกำเนิด ถ้าคุณมีดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งที่คุณเห็นอยู่นี้ ดาวก็จะให้อานิสงส์ที่ดีเพิ่มมากขึ้นค่ะ และจากตารางทักษานะคะ ถ้าคุณจำได้ คุณจะเห็นว่าวันพฤหัสไม่จัดให้เป็นกาลกินีสำหรับคนเกิดใดทั้งสิ้นเลยนะคะ ถือว่าเป็นวันดีค่ะ เป็นวันครู โดยส่วนใหญ่นะคะ คนทั่วไปจึงนิยมใช้ทำการมงคลกัน แต่ว่าในทางโหราศาสตร์นะคะ เราจะมีวิธีการดูความเหมาะสมอีกทีหนึ่งค่ะ ที่จะนำไปใช้ทำการมงคลต่างๆ ซึ่งจะไม่เหมือนกัน และสำหรับทักษาจรนะคะ ซึ่งจะเปลี่ยนทุกๆวันเกิดของพวกเราทุกคน ทักษาจรมีไว้ดูทิศทางที่จะเป็นไปในปัจจุบัน โดยที่จะเอาอายุย่างในปัจจุบันนะคะ มาเทียบกับตารางทักษา ในปัจจุบันนี้นะคะ สามารถหาทักษาจรได้ไม่ยากค่ะ มีโปรแกรมที่คุณสามารถกรอกข้อมูลส่วนตัว วัน เดือน ปี แล้วก็เวลาเกิดนะคะ หาลัคนาแล้วก็ทักษาด้วยตัวเองได้เบื้องต้น สำหรับช่องนี้นะคะ เราก็จะมีช่วยหาลัคนาด้วยเหมือนกันค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะแจ้งอีกครั้งนะคะ ขอดูปริมาณผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นก่อน สำหรับช่วงนี้นะคะ เราอยากให้คุณฟังกันให้ดีๆเลยค่ะ เราจะให้คุณเห็นความแตกต่างของดาวแต่ละดวงนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีทักษาจรที่เป็นกาลกินีเหมือนกัน แต่ว่าการส่งผลของดาวแต่ละดวงก็จะแตกต่างกันไป แล้วก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเขาเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร ซึ่งเราจะเทียบจากจักรราศีในปัจจุบัน ตรงนี้นะคะเราขอแจ้งไว้ก่อน คนที่ไม่ทราบทักษาจรของตัวเอง ฟังตรงนี้ไว้เพื่อเป็นความรู้เพื่อเป็นแนวทางค่ะ และสำหรับคนที่ทราบทักษาจรของตัวเอง ตรงนี้นะคะ ไม่จำเป็นว่าคุณจะเกิดวันไหน ถ้าดาวดวงนั้นเป็นกาลกินี คุณสามารถเอาหลักการนี้ไปใช้ในการตั้งรับได้เลยค่ะ เริ่มจากคนที่ดาวอาทิตย์เป็นกาลกินีค่ะ เป็นดาวตัวแทนมาจากภพสุภะนะคะ คุณต้องระวังการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานเหนือกว่าค่ะ หรือว่าผู้มีอิทธิพล ผู้ช่วยเหลือคนอุปถัมภ์นะคะ ช่วงนี้อาจจะหาได้ยากสักหน่อยค่ะ และจากที่ดาวขยับย้ายทุกๆสามสิบวัน แล้วก็ต้องเข้าไปอยู่ในภพเรือนต่างๆนะคะ ได้ไปเจอทั้งดาวคู่มิตร แล้วก็ดาวคู่ศัตรู ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะถูกกระตุ้นด้วยเรื่องอะไร คุณอาจจะต้องดูคลิปรายเดือนประกอบด้วยค่ะ เพราะว่าเหตุปัจจัยที่จะทำให้เห็นปัญหานะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปได้เรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับภพเรือนด้วย ที่มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ ก็คือการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่บางคน โดยเฉพาะนะคะ คนที่มีอำนาจมีตำแหน่งเหนือกว่า ผู้ที่มีอิทธิพล ถ้าเป็นสังคมการทำงาน คุณก็มักจะถูกจับผิดเพ่งเล็งค่ะ ทำดีก็ได้แค่เสมอตัวนะคะ ในช่วงเวลานี้ ทำได้แค่ประคับประคองค่ะ เรื่องของคนที่จะช่วยเหลือคนอุปถัมภ์อาจจะแทบมองไม่เห็นนะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เราก็แค่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดค่ะ พยายามอย่ามีจุดอ่อนหรือว่าข้อบกพร่องโดยที่ไม่จำเป็น บางคนนะคะเก่งสารพัด แต่มักจะตกม้าตายกับแค่เรื่องง่ายๆกัน เมื่อคุณรู้นะคะว่าผู้ใหญ่ไม่ส่งเสริมคุณเท่าที่ควร ก็แค่ระวังเรื่องของการวางตัวค่ะ การแสดงความคิดเห็น อะไรที่ปล่อยผ่านได้ก็ควรปล่อยผ่านไป และถ้ามีปัญหาอะไรนะคะที่ดูแล้วมีโอกาสที่จะบานปลาย ก็ควรรีบจะระงับยับยั้งค่ะ ไม่ควรมีปัญหากับใครในช่วงเวลานี้จะดีที่สุด สำหรับคนที่ดาวจันทร์เป็นกาลกินีนะคะ เป็นดาวตัวแทนมาจากภพมรณะ จะเกี่ยวกับเรื่องของการพลัดพรากความห่างเหิน มรดกโรคภัยไข้เจ็บ นี่คือความหมายของดาวจันทร์บางส่วนนะคะ ที่จะส่งผลในทางลบ รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งค่ะ ถ้าครอบครัวไหนคุณมีเรื่องของมรดกพินัยกรรม ก็ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะมีความยุ่งยากเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้พอสมควร หรือไม่นะคะ ก็จะต้องมีเหตุให้คุณห่างเหิน หรือว่าต้องพลัดพรากจากใครบางคน มีโอกาสที่จะจบความสัมพันธ์ก็ได้ หรือไม่ก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยไม่สบาย แต่เนื่องจากดาวจันทร์นะคะที่โคจรอยู่ จะย้ายราศีทุกๆสองวันครึ่งนะคะ คุณจึงไม่ค่อยเห็นการพยากรณ์ดาวจันทร์กันค่ะ เพราะว่าจะจับทิศทางได้ยาก แต่ว่าในพื้นดวงกำเนิดนะคะ ดาวจันทร์มีความสำคัญมาก ทุกองศาลิปดานะคะ จะบ่งบอกเรื่องราวต่างๆมากมาย ฉะนั้นนะคะ ตำแหน่งของดาวจันทร์ในพื้นดวงกำเนิด จะให้ความหมายที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงได้มากกว่าค่ะ และจะถูกกระตุ้นให้ส่งผลก็ต่อเมื่อนะคะ ได้รับอิทธิพลของดาวจรที่ย้ายเข้ามาค่ะ โดยเฉพาะนะคะ มาทับตำแหน่งที่ดาวจันทร์อยู่หรือว่าเล็งกัน ฉะนั้นตรงนี้นะคะ การตีความแบบเฉพาะเจาะจงเรื่องใดเรื่องหนึ่งจึงไม่ควรค่ะ ให้ความหมายได้แบบกว้างๆเท่านั้นนะคะ สำหรับคนที่ดาวอังคารเป็นกาลกินีค่ะ เป็นตัวแทนมาจากสองภพเรือน ภพปุตตะนะคะ ซึ่งจะเกี่ยวกับเรื่องของการริเริ่มสิ่งใหม่ๆ บริวารลูกหลานสัตว์เลี้ยง การเสี่ยงโชค การลงทุน และก็ภพวินาศนะคะ ซึ่งจะเกี่ยวกับความลับ การปกปิดซ่อนเร้น ความสิ้นเปลือง โรคภัยไข้เจ็บ สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้แบบไม่ทันตั้งตัว ถ้าเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ มีโอกาสที่คุณจะเสียมากกว่าได้ค่ะ ต่อให้ดาวจะเข้าไปอยู่ในภพเรือนที่ดีก็ตาม เรื่องของการเสี่ยงโชคก็เอาแค่พอลุ้นพอนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการลงทุน คุณก็ควรทำแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ ควรศึกษาสิ่งที่คุณทำให้รู้จริงด้วยนะคะ และกับลูกกับหลานกับบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้คุณก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับพวกเขาพอสมควร หรือไม่ก็จะต้องมีเรื่องให้ได้เหนื่อยอกเหนื่อยใจกัน ถ้ามีปัญหาในเรื่องของการทำงาน อย่าเพิ่งตัดสินใจลาออกนะคะ อดทนทำไปก่อน เรื่องของการริเริ่มสิ่งใหม่ๆยังไม่เด่นชัดมากนักค่ะ ทางที่ดีนะคะ ควรหาทำควบคู่กันไป ให้แน่ใจก่อนนะคะว่าไปต่อได้แล้วค่อยปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำงาน แล้วก็อย่าเพิ่งคาดหวังเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ที่เข้ามาใหม่ๆในช่วงที่ดาวเป็นกาลกินีค่ะ และในอีกความหมายหนึ่งนะคะ มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเสื่อมเสีย การถูกวิพากษ์วิจารณ์ หรือไม่ก็จะมีคนพูดถึงคุณลับหลังทำให้ถูกเข้าใจผิดได้ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ไม่ควรให้ใครเข้าถึงเรื่องส่วนตัวของคุณได้ง่ายจนเกินไป หรือว่าถ้าจะปรึกษาเรื่องส่วนตัวกับใคร คุณควรพิจารณาให้ดีค่ะ ดูคนให้ออก มองคนให้เป็น หรือไม่ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ คุณไม่ควรประมาทนะคะ โรคเก่าที่เคยเป็นแล้วสามารถกลับมาเป็นใหม่ได้ อีกทั้งควรวางแผนเรื่องของการเงินเผื่อไว้หน่อยค่ะ ค่าใช้จ่ายความสิ้นเปลืองต่างๆที่ไม่คาดคิด สามารถเข้ามาได้โดยแบบที่ไม่ทันตั้งตัว สำหรับคนที่ดาวพุธเป็นกาลกินีนะคะ เป็นตัวแทนมาจากสองภพเรือนเช่นกัน ภพปัตตนิที่เกี่ยวกับสังคมคนรอบข้าง เน้นเฉพาะคนที่คุณมีส่วนได้ส่วนเสียเป็นหลักนะคะ เช่นว่าคู่ครอง คู่หุ้นส่วน ลูกค้า คนที่จ้างงานคุณ และก็ภพกัมมะนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพการงาน โดยเฉพาะนะคะถ้าช่วงไหนคุณต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะ ไม่ว่าจะสถานะไหนนะคะ หน้าที่จะต้องมีเรื่องให้ได้เหนื่อยอกเหนื่อยใจกับคนรอบข้างพอสมควร ถ้ามีคู่ครองคนรัก ช่วงนี้อาจจะต้องเว้นระยะห่างกันหน่อยค่ะ มีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งกันได้ง่าย โดยเฉพาะกับเพศตรงข้ามนะคะ ทำอะไรร่วมกับใครถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง คุณก็ไม่ควรประมาทเช่นกัน เพราะมีโอกาสที่คุณจะถูกเอารัดเอาเปรียบรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง เพราะว่าคนที่จะเข้ามานะคะ เป็นไปได้ทุกสถานะค่ะ สำหรับภพปัตตนิ และที่แน่ๆนะคะ คุณจะต้องมีอุปสรรคในเรื่องของการทำงานกัน ถ้าไม่เป็นที่ตัวเนื้องานก็จะต้องเป็นสภาพแวดล้อมในการทำงาน ช่วงที่ดาวเข้าไปอยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะ คุณความดีบางอย่างก็อาจจะถูกลดทอนลงไป ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะต้องเหนื่อยกับเรื่องของการทำงานพอสมควร บางสิ่งบางอย่างที่ควรจะได้ก็อาจจะพลาดหวังหรือว่าหลุดลอยไป ถ้าได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ก็จะได้มาพร้อมกับอุปสรรคหรือว่าความยุ่งยากที่คุณจะต้องฝ่าฟัน สำหรับคนที่ดาวพฤหัสเป็นกาลกินี ต่อให้จะอยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะ ได้มาตรฐานเป็นราชาโชค ก็จะหลบจากความเป็นกาลกินีได้ยากค่ะ ถือว่าเป็นช่วงของมรสุมใหญ่ในชีวิต ในรอบสิบปีนะคะ คุณต้องประคับประคองชีวิตทุกด้านค่ะ พยายามเก็บเนื้อเก็บตัว อย่าพาตัวเองไปเสี่ยงในเรื่องที่ไม่ควรเสี่ยง ตรงนี้ต้องให้กำลังใจกันอย่างเดียวเลยนะคะ สำหรับคนที่เขาได้รับผลจากความเป็นกาลกินีแล้ว ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจ พยายามหาฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะ หาที่พึ่งทางใจ เพราะว่าคุณจะรู้สึกหดหู่ได้ง่าย การปฏิบัติที่ทำได้ทุกที่ทุกหนทุกแห่งก็คือการรักษาศีลห้า ถ้าสามารถสวดมนต์ภาวนาถือศีลได้ก็จะยิ่งดีค่ะ ทุกๆสิบปีนะคะ ที่ดาวจะต้องโคจรมาถึงจุดที่ดาวพฤหัสจะต้องเป็นกาลกินี คุณลองนึกย้อนหลังกลับไปก็ได้นะคะ ทุกๆสิบปีเราจะต้องผ่านมรสุมใหญ่ในชีวิตกันหมดทุกคนค่ะ เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ไม่ซ้ำกัน หนักเบาของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันค่ะ ขึ้นอยู่กับดาวที่ตั้งรับในพื้นดวงกำเนิดของแต่ละคนด้วย ไม่ว่าคุณจะลัคนาราศีใดนะคะ ถ้าดาวพฤหัสเป็นกาลกินี ก็ถือว่าได้เจอมรสุมใหญ่กันทุกคน แค่ว่าจะต่างเรื่องราวกันไปนะคะ ต้องรอให้พ้นวันเกิดของคุณไปก่อนค่ะ ที่จะถึงในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ พายุก็จะค่อยๆสงบลงค่ะ ถึงตอนนั้นนะคะ ก็ค่อยๆตั้งหลักตั้งตัวกันใหม่ บางอย่างบางเรื่องก็อาจจะต้องใช้เวลานานค่ะ กว่าที่จะฟื้นคืนมาได้ และสำหรับคนที่ดาวพฤหัสกำลังจะเป็นกาลกินีนะคะ ในอีกไม่ช้าคุณควรเตรียมตั้งรับไว้ด้วยค่ะ สำหรับคนที่ดาวศุกร์เป็นกาลกินี เป็นตัวแทนมาจากสองภพเรือน ภพอรินะคะ ที่เกี่ยวกับอุปสรรคความท้าทาย มีสิ่งที่คุณจะต้องฝ่าฟัน และก็ภพลาภะนะคะ จะเกี่ยวกับโชคลาภความสมหวัง โอกาสที่จะเป็นปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้กับดาวดวงนี้นะคะ ส่วนหนึ่งน่าจะต้องมีเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ เพราะว่าถ้าคุณมีเรื่องของผลประโยชน์ที่ทำอะไรร่วมกับใคร จากที่ไม่เคยเป็นปัญหานะคะ เวลาที่ดาวเป็นกาลกินีมันสามารถกลับมาเป็นปัญหาให้กับคุณได้ รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งค่ะ เรื่องของผลประโยชน์บางคนสามารถไปได้ถึงขั้นเป็นคดีความฟ้องร้อง เป็นช่วงที่คุณจะต้องระวังเรื่องของการคบคนนะคะ หรือว่าถ้ามีเพื่อนเข้ามาโน้มน้าวให้ทำอะไรร่วมกัน มีโอกาสที่จะขัดแย้งบาดหมางกับเพื่อนได้ และความหมายของความเป็นภพอริ คุณควรระวังที่จะมีเหตุให้เกิดปัญหามีการฟ้องร้องเป็นคดีความ จะด้วยสาเหตุใดก็ได้นะคะ มีโอกาสที่จะมีคู่กรณีมีคู่ความ การทำผิดสัญญาในเรื่องของการเซ็นเอกสารสำคัญต่างๆ มีโอกาสที่จะเป็นเรื่องเดือดร้อนกลับมาสู่คุณได้ในภายหลัง อีกทั้งนะคะ ควรดูแลเรื่องของสุขภาพร่างกายให้มากเป็นพิเศษค่ะ ถ้าไม่ถึงขั้นเจ็บป่วยไม่สบาย ร่างกายของคุณก็อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงกัน และกับบริวารลูกหลานสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องให้คุณจะต้องเป็นกังวล และสำหรับคนที่ดาวเสาร์เป็นกาลกินีนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินค่ะ และถึงแม้ว่าเขาจะไม่เป็นกาลกินีนะคะ แต่ว่าเวลาที่ดาวดวงนี้เข้าไปอยู่ในภพเรือนไหน ก็จะต้องเข้าไปสร้างความปั่นป่วนในภพเรือนนั้นได้ เป็นธรรมชาติโดยพื้นฐานของเขาอยู่แล้วนะคะ ประธานดาวบาปเคราะห์ ซึ่งตอนนี้ดาวเข้าไปอยู่ในภพสหัชชะ ภพที่สามนะคะ ถือว่าเป็นภพเรือนที่ส่งเสริมดาวบาปเคราะห์ด้วย มีในด้านที่ดีย่อมมีค่ะ แต่ว่าด้วยความเป็นกาลกินีนะคะ คุณความดีบางอย่างก็อาจจะถูกลดทอนลงไป เมื่อดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ ไปเป็นกาลกินีซะแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ คุณจะต้องมีภาระเรื่องของค่าใช้จ่ายกันนะคะ ที่จะเข้ามาได้แบบทุกทิศทุกทาง บางอย่างบางเรื่องก็อาจจะต้องเสียไปกับสิ่งที่ไม่ควรจะเสีย การทำมาหาได้นะคะ ก็จะทำได้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป จะไปคาดหวังอะไรมากนักก็ไม่ได้ โดยเฉพาะนะคะ คนที่ไม่ได้มีรายได้ประจำ คุณไม่ควรประมาทในเรื่องของการลงทุนที่มีความเสี่ยงค่ะ และควรวางแผนเรื่องของการเงินเผื่อไว้ด้วยนะคะ เผื่อว่าค่าใช้จ่ายที่ฉุกเฉินมันสามารถเข้ามาได้ทุกเมื่อ การไปร่วมหุ้นลงทุนทำอะไรกับใครก็เช่นกันค่ะ เมื่อใดที่มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง คุณไม่ควรไว้ใจใคร ช่วงที่ดาวเป็นกาลกินีนะคะ ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงิน แล้วก็ใครนะคะที่ก่อนหน้านี้ คุณมีลาภผลจากอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นนายหน้าผู้รับเหมาหรือว่ามีบ้านมีคอนโดให้เช่า ลาภผลตรงนี้มันอาจจะได้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ คุณควรที่จะมองหาวิธีการตั้งรับหรือว่าปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ค่ะ และถ้าใครนะคะ มีแผนที่จะขายอสังหาริมทรัพย์ ช่วงที่ดาวเสาร์เป็นกาลกินี คุณก็จะขายออกได้ยาก และสุดท้ายนะคะ สำหรับคนที่พระราหูเป็นกาลกินี เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ซึ่งตอนนี้ดาวเข้าไปอยู่ในภพพันธุ จึงเป็นสิ่งที่คุณจะหลีกเลี่ยงได้ยากนะคะ ที่จะต้องมีเรื่องให้ได้เหนื่อยอกเหนื่อยใจกับสังคมคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นสังคมที่บ้านหรือว่าที่ทำงาน คุณควรระวังเรื่องของการทำเอกสารข้อตกลงที่มีเงื่อนไขผูกมัดที่สำคัญค่ะ อย่าไปค้ำประกันหรือว่ารับรองเอกสารสำคัญใดๆให้ใครนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นญาติพี่น้องคนในครอบครัวของคุณก็ตาม มีโอกาสที่จะผิดใจกัน แล้วก็ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินค่ะ เรื่องของผลประโยชน์นะคะ จะทำให้คุณมีปัญหากับคนรอบข้างได้ง่าย กับเพื่อนบ้านหรือว่ากับคนข้างห้อง ก็อาจจะมีเรื่องให้ได้หงุดหงิดรำคาญใจกัน การติดต่อการเดินทางการประสานงาน จะไม่ค่อยสะดวกราบรื่นเท่าที่ควรนะคะ คุณควรเผื่อเวลาไว้หน่อยค่ะ เพราะว่าจะมีปัญหาจุกจิกเข้ามาแทรกอยู่เป็นระยะ ให้คุณได้เสียเวลาล่าช้ากันได้บ้าง การเดินทางไปไหนก็อย่าประมาทในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ และในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าทักษาจรดาวที่พูดมาทั้งหมดนี้เป็นสี นั่นหมายถึงความดีงาม ความเป็นมงคล ความสะดวกราบรื่น โชคลาภ ความสำเร็จ คุณสามารถเอาไปตีความเป็นไปในทางตรงกันข้ามกับที่เราพูดมาได้เลยค่ะ เพราะว่าความหมายก็จะให้ผลไปในทางที่ตรงกันข้ามกับความเป็นกาลกินีโดยสิ้นเชิง และความหมายทั้งหมดที่ว่ามานี้นะคะ ยังไม่รวมถึงดาวที่ตั้งรับอยู่ในพื้นดวงกำเนิดของพวกคุณแต่ละคน ตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะสำหรับดาววันเกิดแล้วก็ทักษาจร ที่คนส่วนใหญ่สามารถฟังกันได้ค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่รู้ดาวในพื้นดวงกำเนิดของตัวเองก็ตาม บางอย่างนะคะ คุณสามารถจับสังเกตทิศทางที่ดาวส่งผลได้ ว่าให้ผลไปในทิศทางที่ดีหรือว่าเสียมากกว่ากัน สามารถปรับเปลี่ยนวิธีการตั้งรับได้นะคะ นอกเหนือจากที่เราพูดไป ตรงนี้นะคะก็น่าที่จะพอทำให้จุดในการตั้งรับของพวกคุณแคบลงค่ะ สอดคล้องนะคะกับดาวที่กำลังโคจรอยู่ในปัจจุบัน อิทธิพลของดาวใหญ่นะคะ ที่อยู่นาน ความหมายนี้นะคะก็จะมีผลไปถึงวันเกิดของพวกคุณ ถึงตอนนั้นนะคะ ทักษาจรก็จะเปลี่ยนอีกครั้ง ก็จะเหมือนกับการรีเซ็ตระบบใหม่ค่ะ จากที่ต้องระวังเรื่องหนึ่งก็ต้องไประวังเรื่องใหม่แทน เพราะว่าความเป็นกาลกินีนะคะ ไม่มีวันที่จะหายไปจากชีวิตของคนเรา แค่ย้ายดาวที่เป็นกาลกินีเฉยๆนะคะ แล้วก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปพิเศษนี้ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้นะคะ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ